ช่องคันหนึ่งนี้บายสุรินนะคะ อ่าน้องไอรินสวัสดีก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องไอรินขอจะมาออกกำลังกายให้ดูนะคะอ้าวท่าพื้นฐานยังไง เอาทำดีๆ one two three four five six seven eight nine ten อ้าวเอามาท่าใหม่ one two three four five six seven ตาย เราต้องให้เด็กๆออกกำลังกายบ้างนะคะ อยู่บ้านเอาไหมน้อง
แม่ไหนดู
เอาทำมือข้างบนสูงๆ
โอ้ ย
เอาทำท่านี้
แม่
ไหนดูดิกล้ามดิ โอ้ my god เอาทำนี้ทำท่าข้างบนนี้ อ่า one two three four five six seven eight nine ten เหนื่อยหรือยัง เก่งมาก ๆ เลย เอามีท่าไหนโชว์บ้าง one two three four five six seven เอาใหม่ one two three four five six seven eight nine ten เก่งมาก ๆ ค่ะ มีท่าไหนอีกไหมคะ น้องอลินมีท่าไหนอีกไหม อ้าว one อ้าวท่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
ครับเอาหมวกมาหนูหน่อย
ไหน
ครับหมวกอยู่ข้างบน
ไม่ให้ออกกำลังกายค่ะ พีซขอใหม่ พีซก่อน <laughs> ขออยากได้หมวกกันน็อกนะคะ อ่ะ อ่ะ โอ้อยากใส่หมวกกันน็อกออกกำลังกายด้วย อ่ะ เอาเต็มที่ อ่ะ ยุคโคโรนาอย่างเงี้ยเราก็หาอะไรให้เด็กๆให้เล่นเนาะเขาจะได้ไม่เครียด บางทีเด็กเขาก็เล่นโทรศัพท์เยอะเกินไปเราก็ไม่อยากให้เล่น เราก็หาอะไรให้ทำเนาะ เอาเก็บลูกเก็บไม่เอาสกปรกไม่เอา เก็บเก็บ น้องไอริน มันอึดอัดค่ะลูก อืมอืม เอาเข้าไป เอาเข้าไป เอาพอเก็บหรือยังอะ
มาแล้ว
อ่า ฝากกดติดตาม
ก่อนแชร์ก่อนไลค์นะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย